ให้แกเก๊กอะ
เออให้แกตีไม่ได้
แกตลกนะ แกตลกดีชอบ
เดี๋ยวใหม่เบียร์ ไม่เป็นไรอิทใจเย็นอิทอิทใจเย็น ใจใจสมาธิอยู่กับตัวหน่อย
สมาธิอยู่กับครู เพื่อนครูคนนั้น
เบียร์ตบตบ
เก่งกว่าเราเก่งกว่าเรา
อุ้ยเก่งอะ แล้วที่ว่าตีไม่เก่งไงเลยไม่กล้ามาอืม
ไม่ใช่ก็ตีไอ้นั่นเขาเรียกอะไรนะไอ้ อะไรวะ
อุ้ยฝั่งนู้นตีกันผับผับผับ
โอ้มีใจ
ตู้โต้ทนไงเห็นไหมเราตีตบทีไรไม่ได้ก็จะมองไม่เห็นบางลูกมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ใจเย็นดีดี
แต่แม่มันเสียที่เราเยอะนะ
เยอะเราตีเสียเองเนี่ยเราตีเสียเอง เขาไม่ค่อยเออไม่เออเขาไม่ค่อยเสียเท่าไหร่เราตีเสีย
นั่นลูกแกปะ ฮะ ลูกแกปะ
จริงๆก็ไม่มีอะไร
เอง
ไม่รู้อ่ะนี่นี่นี่
นี่
ไม่แต่คู่นี้ไม่มี
สวย
ช่างจดคะแนน
อะไรแต่ที่คู่แข่งเมื่อวานนี้
อิดยอดนั่นแหละ สวยสวยอิด
อีสู้สู้
เอ่อทีมชมพูสองนะครับคู่ผสมไม่ทราบคุณคำตนดกับคุณวันเพ็ญมาหรือยังครับ
เนี่ยเสียดาย น่าจะได้สองที ก็นั่นแหละไม่ไม่ไม่มีสองทีไง
อ้าว พี่คนนี้ ขึ้นมาแข่งนี่อีก
สวยเบียร์
พอเราแพ้มันก็หมดเลยของเขาจะมีได้ทีม
แล้วเหรอแข่งต่อแข่งเมื่อกี้แข่งแชร์บอลด้วยนะ
สวยสวย
หนึ่งทีมสองแข่งกันอยู่
คู่ชิงด้วยนะเนี่ยคู่ชิงด้วย
ไปกลับบ้านเราพูดเดี๋ยวพี่รอพี่ว่าเอา
ไปเถอะไปเถอะ
อ้าวมาแล้วเหรอ แพ้ไปแล้ว
ไปมาเชียร์อีทแล้ว
โต้ โต้กันที่มาชิบหายเลย
ดีเบียร์
พี่ว่าขอบคุณแล้วหน่อย